คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการ warm up กับการ cool down นะฮะการ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับแฮกอีกแล้วนะครับที่ Buthack EasyFit ครับผมคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการ warm up กับการ cool down นะฮะการ warm up กับการ cool down คืออะไรการ warm up คือการที่เราอุ่นร่างกายเรียกว่าอุ่นร่างกายได้ไหมเขาเรียกว่าการทำให้ร่างกายเราเหมือนกับปลุกร่างกายให้มันตื่นขึ้นนะครับคือการออกกำลังกายเบาๆก่อนที่จะมีการไปเล่น weight จริงจังนะครับเพื่อเป็นการ warm ข้อต่อกล้ามเนื้อให้มันได้ทำงานก่อนเพราะว่าเวลาเราไม่ได้ warm ก่อนเนี่ยมันทำให้เกิดโอกาสที่จะบาดเจ็บได้นะครับเวลาเราไปเล่น weight หนักๆเลยอย่างเงี้ยมาถึงสมมุติเราเล่นท่าอกสัก70โลเงี้ยมาถึงเราใส่เลยถ้าเกิดเล่นแล้วไม่บาดเจ็บก็ถือว่าดีไปถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาเราถึงจะค่อยมาคิดว่าลุงนี้น่าจะ warm ก่อนนะครับแล้วการ warm up ยังดีตรงที่สามารถทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยครับผม warm up เนี่ยคือการที่เหมือนกับเราเคลื่อนไหวข้อต่อหลายๆส่วนเยอะๆใช่ไหมกล้ามเนื้อได้ทำงานได้ยืดเส้นยืดสายอะไรแบบนี้ก่อนนะครับส่วน cool down เนี่ยจะเป็นการเน้นไปที่การยืดเส้นยืดสายเป็นหลักเลยเป็นยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นให้มันแบบว่าไม่เกิดตะคริวเรียกว่าให้กล้ามเนื้อกับเส้นที่เราแบบว่าเกร็งออกแรงต้านอย่างหนักมาเนี่ยได้เกิดการยืดให้มันเกิดการผ่อนคลายนะครับซึ่งในการยืดเส้นยืดสายการ cool down เนี่ยก็ช่วยให้เราลดอาการบาดเจ็บต่างๆได้เช่นกันนะครับแฮกจะมาบอกวิธีการ warm up ในแบบของแฮกก่อนนะครับวิธีการ warm up ของแฮกเนี่ยก็คือการใช้เจ้านี่ครับแฮกคิดว่าหลายคนคงสงสัยแล้วว่าไอแฮกเอาท่อแป๊บมาเล่นทำไมจริงๆแฮกเอาตัวเนี้ยไว้เป็นตัว warm up ของแฮกเป็นหลักเลยเวลาแฮกเข้ามาฟิตเนสอันดับแรกที่จะทำเลยแฮกจะเอาขึ้นมาถือปุ๊บนี่ก็ถือไว้อย่างนี้นะให้กว้างกว่าหัวไหล่แล้วก็ทำงี้ มันก็จะยืดหัวไหล่กับสะบักข้างหลังคนส่วนใหญ่เวลาทำอาจจะคิดว่าแฮกทำแค่นี้ใช่ไหมเวลาขึ้นไปสุดแฮกจะบีบสะบักบีบสะบักไปด้านหลังแล้วให้มือเอ็นไปด้านหลังอีกเวลาขึ้นมาให้ทำงี้ปึ๊บอันนี้คือธรรมดาและบีบ ตรงนี้มันจะเป็นงี้มือเนี่ยมันจะเลยไปด้านหลังเห็นไหมไม่ว่าจะเล่นส่วนไหนในวันนั้นจะมาทำแบบนี้ก่อนแล้วทำงี้บีบลง บีบ ลง อย่างนี้นะครับก็ทำอย่างนี้ซ้ำไปสัก4-5 ที6 ทีพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วทำไงต่อใช้ไปทำงี้บ้าง อย่างนี้ บีบสะบักอีกข้างนี้เราค้างไว้ใช่ไหมเราลงต่อ ลงต่อ พออย่างนี้เสร็จอย่างนี้นะดู แฮกจะไม่งอแขนนะครับอันนี้ตอนนี้แฮกจะทำอย่างนี้ อันนี้ก็จะยืดช่วงนี้หมดเลยขึ้นมา แล้วก็ขยับแบบที่ตัวไม่ต้องขยับบ้างขยับไปแค่แขนข้างนี้งอนะครับข้างนี้ตึงเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ได้ยืดหน้าแขนด้วยยืดหลังแขนฝั่งนี้ด้วยนะครับ คือจริงๆเนี่ยแฮกแบบเป็นคนที่ warm up น้อยมากนะเพราะว่าแฮกแบบเป็นคนขี้เกียจนะครับแต่ก็พยายามมาใช้เจ้าท่อแป๊บเนี่ยเป็นตัวที่แบบ warm up ของแฮกนะครับให้มันแบบโอเคขึ้นเนี่ยแล้วแฮกก็ทำงี้ข้อมือ warm ข้อมือข้อมือนี่สำคัญมากนะครับต้อง warm ไม่เยอะเพราะว่าเล่นอะไรก็ใช้ข้อมือหมดนะครับ ปึ๊บ warm นี่ warm อย่างนี้ควงเล่นอะไรอย่างนี้เลยฮะควงเล่นอย่างนี้จริงๆมาจับอย่างนี้เหมือนเดิม สับแคบ สะบัดเข่าสะบัดแข้งสะบัดขาจริงๆแฮก warm up เนี่ยคือการ warm up ของแฮกเว้ยเนี่ยคือการ warm up ของแฮกละ ควงเล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บ บิดไปบิดมาอย่างเงี้ยคือ warm up ของแฮกละโอเคประมาณนี้แหละสำหรับการใช้ท่อแป๊บนะครับเสร็จแล้วพอต่อจากนี้ไปแฮกก็จะไป warm up ต่อด้วยการเล่นท่าแรกของวันนั้นเลยนะครับเช่นสมมุติวันนี้เป็นวันเล่นอกใช่ไหมครับวันเล่นอกแฮกก็จะเล่นท่า bench press หรือ dumbbell press ก่อนเป็นท่าอกกลางนะครับเนี่ยน้ำหนักจริงเนี่ยใช้เล่นอ่ะคืออยู่ที่ประมาณข้างละ40โลนะฮะซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าแฮก warm มาแค่นี้แฮกว่ามันก็ยังง่ายที่จะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับแฮกก็จะเล่นท่านั้นแหละแต่เล่นน้ำหนักที่แบบว่าเบาแต่ว่าไม่ถึงกับเบาจ๋านะครับบอกแฮกเล่นข้างละ40โลมันรวมกันเป็น80โลไม่รวมน้ำหนักบาร์ใช่ไหมแฮกก็จะเล่นอยู่ที่น้ำหนักแค่ประมาณอาจจะเล่นแค่15ข้างละ15โลอะไรอย่างนี้แทนนะครับเพื่อเป็นการให้มันรู้สึกว่าโอเคกำลังจะออกแล้วนะให้เลือดมันเริ่มมาปั๊มแล้วนะครับอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะแต่ว่าการ warm up ที่ดีจริงๆเนี่ยนี่นะครับสิ่งที่แฮกอยากจะให้ทุกคนทำนะครับเวลามา warm up จริงๆเนี่ยคือการมาเดินลู่วิ่งครับผมจะเป็นการ warm up ร่างกายที่ดีมากนะครับเพราะว่ามันได้ทั้งตัวนะครับแต่ว่าจริงๆเราต้อง warm up หัวใจเราด้วยนะครับเคยสังเกตไหมทำไมเวลาเราเล่นยก weight เนี่ยเราไม่ได้ไปวิ่งไหนเลยแต่ว่าทำไมบางทีเราเหนื่อยครับหัวใจมันทำงานอยู่จริงๆเวลาเราอยู่บ้านเฉยๆถ้าเกิดสมมติเราตั้งใจหายใจ อย่างเงี้ยบางทีเราหัวใจมันยังทำงานหนักมันยังเหนื่อยได้เลยครับเพราะฉะนั้นเราต้อง warm up หัวใจเราให้ดีด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดถามแฮกว่าแล้วถ้าเกิดสมมติมาเดินลู่วิ่งแล้วต้องมาเดินความเร็วขนาดไหนความชันขนาดไหนล่ะสำหรับการ warm up ด้วยลู่วิ่งเนี่ยแฮกจะให้ทำอยู่ที่ประมาณ 5-10 นาทีนะครับจริงๆอ่ะ10 นาทีได้จะดีนะแต่ว่าเวลาแฮกอะไป train แฮกก็จะไม่ค่อยให้เขาเดินถึง10 นาทีหรอกเพราะว่าแฮกจะเอาเวลาไปสอนเขาเล่น weight ซะมากกว่านะก็อาจจะเป็นสัก7 นาทีก็ได้ครับจะได้ไม่กินเวลาเขามากนะแต่สำหรับคนปกติถ้ามีเวลาจะเดิน10 นาทีก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากเดินนานเกินไปก็ขอเป็น7 นาทีประมาณนาที2 นาทีแรกเนี่ยแฮกจะให้เขาเดินชิวๆแบบนี้เลยครับซึ่งการเดินชิวๆแบบนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 3.6 แล้วก็ใช้ความชันอยู่ที่ประมาณ7ครับก็คือเดินชิวๆเห็นไหม เดินชิวๆอย่างนี้ไปเลยประมาณ 1-2 นาทีนะครับต่อจาก2 นาทีเนี่ยแฮกจะเริ่มให้เดินเร็วขึ้นนะครับเดินเร็วนะครับยังไม่ใช่วิ่งนะจากความเร็ว 3.6 อย่างเงี้ยแฮกอาจจะเปลี่ยนไปเป็นสัก 4.6 นะลองดูกันมันจะเป็นอย่างนี้แฮกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเร็วขนาดไหนแต่ละคนมันเดินช้าเดินเร็วไม่เท่ากันนะฮะก็ลองดูว่าตัวคุณเองใช้ความเร็วระดับนี้แล้วเดินประมาณนี้หรือยังเข้าใจใช่ปะอ่ะนี่แฮกใช้ความเร็ว 4.6 แล้วโดยที่ความชันยังเท่าเดิมความชันจริงๆไม่จำเป็นต้องตั้งขึ้นมาสูงก็ได้นะครับสำหรับการ warm up ส่วนตัวแฮกกับเวลาเดินจะกี่ครั้งแฮกก็ชอบให้มันชันด้วยนะฮะนี่คือความเร็ว 4.6 นะแฮกจะให้มันอยู่ที่ประมาณ 4.8 เนี่ยแฮกคิดว่ากำลังดีนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ 1-2 นาทีแรกใช้ความเร็วอยู่ที่ 3.5 ความชัน 7 นะฮะเลย 2 นาทีไปเนี่ยแฮกจะเริ่มให้เดินเร็วขึ้น ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.8 ความชัน 7 เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็เดินเร็วแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงนาทีที่ประมาณ 5 นาที 30 แล้วเราจะทำแค่ 7 นาทีนะครับ 5 นาที 30 แปลว่าเหลืออีกนาทีครึ่งมันจะครบ 7 นาทีถูกไหมพอครบ 5 นาที 30 ปุ๊บจากเดินเร็วแบบนี้นะฮะให้เปลี่ยนเป็นวิ่ง แต่วิ่งไม่ใช่วิ่งเร็วเวอร์นะครับให้เป็นวิ่งจ็อกกิ้งนะจากความเร็ว 4.8 เนี่ยให้จะเปลี่ยนเป็นสัก 6 นี้เริ่มเป็น 6 แล้วซึ่ง 6 จริงๆอ่ะก็ยังถือว่าเป็นเดินเร็วอย่างนี้อยู่เลยเห็นไหมแต่ให้จะให้เปลี่ยนเป็นจ็อกกิ้งนะครับให้เริ่มเปลี่ยนเป็นวิ่งจ็อกกิ้งแล้ว ไอ้1 นาทีครึ่งที่เหลือเนี่ยให้ขอให้มันเป็นวิ่งจ็อกกิ้งแบบนี้ไปเลย เหมือนเราค่อยๆขึ้นบันไดไต่ระดับไปว่าโอเคมึงค่อยๆตื่นขึ้นนะไม่ใช่อยู่ดีตื่นตื่นเปรียบเสมือนกับว่าเวลาเรานอนหลับอยู่อยู่ดีมีคนมาปลุกให้เราสะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นมีคนมาปลุกเราให้สะดุ้งตื่นแบบเฮ้ย ร่างกายมันตกใจจริงว่าตัวเรายังตกใจเลยร่างกายก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆปลุกมันนะฮะอ่ะที่ต่างว่ามัน1 นาทีครึ่งแล้ว <laughs> ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ warm up ให้ก็สรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับมาถึงอ่ะคุณก็มาหยิบจับหมุนทำท่าอะไรแบบที่แฮกบอกควงเล่นเป็นเต่านินจาอะไรไปก่อนนะฮะแล้วเราก็มาเดินลู่ทำแบบที่แฮกบอกสักประมาณ 7 นาทีจะดีนะฮะแล้วพอเสร็จตรงนี้เสร็จตรงลู่วิ่งปุ๊บเราก็จะไปเล่นท่าแรกของวันนั้นกันนะครับด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะไม่ใช่เบาจ๋านะเว้ย ประมาณนี้นะครับสำหรับการ warm up ครับผมเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องการ cool down กันบ้างโอเคครับเราจะมาพูดถึงการ cool down กันบ้างนะการ cool down เนี่ยแฮกก็ไม่ทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าทุกคนอย่าเอาอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับไม่ค่อยดีหรอกอย่าทำตัวแบบแฮกเลยฮะ cool down จริงๆถ้าเกิดสมมติใจแฮกแนะนำนะครับก็คือยืดเส้นยืดสายนะครับเดี๋ยวแฮกจะมาลองบอกท่าที่แฮกชอบยืดเส้นยืดสายให้ดูแล้วกันเวลาที่แฮกรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรท่าที่เป็น basic ง่ายๆนะแฮกว่าหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับก็คือยืดขาไปข้างหน้านะครับแล้วเราก็เอามือก้มแตะปลายเท้าจริงๆเรื่องนี้มันจะได้เรื่อง stretching นะฮะคือความยืดหยุ่นนะฮะคือถ้าเกิดสมมติร่างกายเรายิ่งยืดหยุ่น ถ้าร่างกายเรายิ่งยืดหยุ่นได้เยอะนะครับอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับร่างกายเราควรจะมีการยืดหยุ่นที่ดีมากๆนะครับเห็นไหมแฮกทำแค่นี้แฮกตึงแล้วทำให้เข่าตึงนะครับเอามือแตะปลายเท้าแล้วเวลาเราทำแบบนี้นะครับให้ค้างไว้จริงๆทำอย่างนี้เราต้องเอาหัวก้มลงไปด้วยนะพยายามแตะหัวเข่าให้ได้นะครับอันนี้คือยืดเส้นตรงนี้หมดเลยนะครับหลังขาน่องเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วเวลาเราทำอย่างนี้เราก็นับ1 ถึง 10นะครับอย่างไม่ต้องนับเร็วนะอย่างเงี้ยสมมติเราก้มลงไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำสัก2 รอบแล้วเวลาทำนะครับสมมุติทำได้แค่นี้ก็พยายามอย่าค้างไว้แค่นี้นะครับอย่าค้างไว้แค่นี้คือยังไงคือเวลาทำแล้วให้แบบอ่ะเดี๋ยวดูนะ1 2 3 4ให้มันมีอย่างนี้เห็นไหมให้มันมีจังหวะที่เราแบบยืดไปให้มันได้มากกว่าปกติบ้างนะครับอนาคตเราจะได้ยืดเส้นได้มากกว่าเดิมนะครับมันจะได้ยืดหยุ่นกว่าเดิมนะครับโอเคท่าที่2ก็อาจจะพับลงมาข้างไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเราก็ทำงี้ ทำก็เหมือนเดิมนี่เรามือแตะปลายเท้าเนี่ยเราคว้าเข้าไปเลยนะพยายามดึงปลายเท้าเข้ามาหาตัวนะครับพยายามมาหัวแตะตรงนี้ด้วยแล้วก็นับเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนจากมือซ้ายเราเป็นมือขวาบ้าง คือ พอทำเป็นเอามือขวามาเนี่ยมันจะได้ตรงต้นขาด้านหลังเขาเรียกอะไร hamstring เยอะขึ้นนะครับอย่างนี้นะ แต่ตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะแต่ว่าท่านี้ได้ตรงนี้เพียวๆกว่าพอเสร็จปุ๊บเราก็สลับข้าง จริงๆเวลายืดเนี่ยมันดีมากเลยนะแค่แต่ชอบนะครับแต่แค่ขี้เกียจเฉยๆเข้าใจไหมอย่าขี้เกียจกันมากนะครับพยายามยอมให้เวลากับการยืดการ warm up หน่อยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดูแลร่างกายเราได้ดีนะครับเอาขาเข้ามาชิดพอเราเท้าเข้ามาชิดกันเนี่ยก็พยายามให้มันเข้ามาใกล้ตรงเป้าเรามากที่สุดนะคือเราพยายามออกแรงต้านให้ขาเราอ่ะมันลงไป ชิดกับพื้นให้ได้นะครับต่อให้มันจะทำไม่ได้แต่เราต้องพยายามนะที่สำคัญคือเวลายืดนะครับคนชอบกั้นหายใจนะครับจริงๆต้องหายใจนะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนับ1 ถึง 10นะฮะโอเคแล้วท่าที่แอคชอบทำอีกก็จะเป็นพอนั่งขัดสมาธิใช่ไหมคนเขาจะบอกกันว่าให้รู้สึกเหมือนกับว่าเก็บเหรียญนะครับคือเหมือนกับว่ามีเหรียญอยู่ข้างหน้าหรือมีจุดมุ่งหมายอยู่ข้างหน้าเนี่ยเหมือนกับเราพยายามตะเกียกตะกายไปตรงนั้นนิดนึงนะฮะก้มลงมาหัวแตะพื้นได้เลยนะครับอันนี้แอคไม่ได้เอาหัวแตะพื้นให้ดูนะ เวลาคนที่ปวดเอวมากๆนะครับให้จะทำท่านี้จากที่นั่งขัดสมาธินี้ใช่ไหมให้จะข้างไหนก็ได้ขึ้นมาให้จะก้มเหมือนตะกี้นะครับ ฮึบ มือไม่ยกเลยนะปลายมือเห็นไหม นี่ จะโดนตรงนี้มากนะครับสำหรับแฮก แล้วถ้ารู้สึกว่ายังยืดได้อีกนะครับหรือถ้ารู้สึกยืดไม่ได้อีกก็ต้องพยายามพูดทำไมให้พยายามเอาปลายมือเราที่อยู่บนพื้นตลอดมันจะดึงเราไปข้างหน้านิดนึงนะครับพยายามเอื้อมไปเก็บอะไรสักอย่างนึงประมาณนั้นนะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วจะทำอันนี้คือทำข้างซ้ายถ้าเกิดทำข้างขวาก็ไปทางซ้ายแทน คนที่ปวดเอวมากๆเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่ต้องยืดหนักๆก็คือตรงช่วงเขาเรียกสะโพกท่าที่ชอบยืดท่านี้ก็คือยืดขาไปด้านหน้านะครับเอาขาขวาขึ้นมาก่อน แล้วเอามาไว้ฝั่งนี้ปั๊บไอ้ตรงข้อเท้าเนี่ยจะอยู่เลยขึ้นมาบนหัวเข่าอีกนะเห็นไหมเอามือขวาเท้าตรงนี้นะปึ๊บมือซ้ายมาหามือขวาแล้วข้อศอกจะอยู่ตรงเหนือหัวเข่าขึ้นมานะครับประมาณนี้นะให้จะใช้ข้อศอกซ้ายเนี่ยดันไอ้เข่าขวาเนี่ยไปทางนั้นอย่างนี้ ทำนี้เสร็จแล้วก็กอดเข่า อันนี้เวลายืดมันได้ยืดตรงก้นตรงนี้ด้วยนะเราก็กอดเข่าไว้ ทุกท่าหายใจและนับเวลาทั้งนั้นนะครับหายใจช้าๆเข้าลึกๆออกช้าๆท่านี้เวลายืดก็ให้รู้สึกเอนตัวไปด้านหลังนิดนึงจริงๆท่ายืดเนี่ยมันมีเยอะมากนะเรา search ได้ง่ายๆใน Google เลยแต่ว่าท่าที่ชอบยืดเป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้นะทุกคนอาจจะงงว่าทำไมให้ยืดแต่ขาวะเดี๋ยวจะให้ท่าแขนแบบเล็กๆน้อยๆไปเอามือขวาขึ้นมาอย่างนี้จริงๆมันต้องสอนไหมเอามือข้างนี้มาขัดนะครับแล้วให้ความรู้สึกเหมือนมือข้างนี้มันไม่ได้ดันเข้านะมันไม่ได้ออกแรงมาทางตรงนี้นะแต่มันออกแรงทางเฉียงไปทางนี้นะมือข้างซ้ายออกแรงเฉียงมืองงละมือข้างซ้ายออกแรงเฉียงมาทางนี้นะครับนี่นะจะไม่ได้ดันเข้าตรงๆนะครับแต่ว่าจะดันไปข้างหน้าอย่างนี้แล้วมันจะยืด Feel มันจะต่างกันนะครับ อันนี้มันจะได้ยืดเยอะกว่า ถ้าดันเข้าตรงๆอ่ะคืออย่างนี้ แต่ถ้ายืดดันออกไปอย่างนี้เห็นไหม ลองทำดูนะครับ ถ้าไม่ทำน่าจะไม่รู้สึกเพราะว่านี้มันเป็นเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อข้างในแล้ว โอเค ต่อไปเป็นหลังแขน หลังแขนก็แค่เอาแขนขึ้นมาอย่างนี้ มืออีกข้างหนึ่งขึ้นมาจับข้อศอกนะครับ แล้วดึงไปฝั่งนี้นะ ถ้าอยากยืดแขนนี่เป็นพวกบริเวณไหล่หน้าแขนนะครับทำง่ายๆก็แค่วางมืออย่างนี้ แล้วก็ก้มตัวโน้มตัวลงไป นะครับมันก็ประมาณนี้แหละนี่เหมือนมาสอนเล่นโยคะเลยเนาะคลิปนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยจริงมันสำคัญมากนะครับสำหรับการ warm up กับการ cool down เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้นะครับพยายามให้เวลากับการ warm up กับ cool down เยอะๆกันนะครับอย่ามองว่ามันไม่สำคัญนะจริงมันสำคัญมากนะครับอันนี้แฮกก็ต้องบอกตัวเองด้วยนะครับเพราะทุกวันนี้แฮกก็พยายามที่จะ warm up กับ cool down ให้เยอะขึ้นตลอดนะครับผมทุกคนอย่าเอาแฮกเป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับเวลาไม่ยอม warm up ไม่ยอม cool down อะไรแบบนี้ตอนนี้มันอาจจะไม่เจ็บนะครับแต่สักวันหนึ่งมันเจ็บแน่ครับผมยังไงมันเอาคืนเราแน่นอนนะฮะเราต้องดูแลมันดีๆด้วยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกด love ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ IG แฮกก็ buthack เหมือนเดิมนะครับ BUTHACKKK นะครับผมก็ลองไปทำกันดูนะครับแล้วถ้าอยากได้ยืดส่วนไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกแฮกไว้ข้างใต้นะครับเดี๋ยวแฮกจะมาตอบคอมเมนต์หรือว่าทำคลิปให้ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับลองไปทำกันดูได้ไม่ได้ยังไงบอกนะบ๊ายบาย